ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับชาลินีกลุ่มค้าปลีกเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับเอ่อใน quarter สี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะคุยกันไปจนต่อเนื่องว่าในอนาคตเรามองยังไงนะคะ ก็สำหรับกลุ่มเอ่อค้าปลีกเนี่ยเราก็ยังมีมุมมองที่ยังเป็นบวกอยู่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยการที่มีรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยซึ่งมาพร้อมกับมาตรการต่างๆ ที่หลักๆเลยก็ช่วยเอ่อ support ค่าใช้จ่ายช่วยทำให้คนในประเทศเนี่ยมีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เรามองว่าจะทำให้ส่งผลบวกกับทางฝั่งของเอ่อบริษัทในกลุ่มค้าปลีกด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อทั้งในแง่ในแง่ทางตรงหรือว่าในแง่ทางอ้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เราก็เลยยังมองว่าเอ่อบริษัทในกลุ่มค้าปลีกเนี่ยยังคงน่าสนใจอยู่นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าด้วยเอ่อเอ่อความสามารถของบริษัทแล้วก็ด้วย market positioning ของค้าปลีกแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะเราก็มองว่าแต่ละตัวเนี่ยก็อาจจะได้รับเอ่อ benefit จากเรื่องของมาตรการต่างๆของรัฐบาลหรือแม้แต่เอ่อเอ่อ purchasing power ของคนในประเทศที่ดีขึ้นในระยะกลางระยะยาวเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมี top pick มาฝากกันนะคะก็ก็เป็นตัวที่เรามองว่าน่าจะเห็น benefit ที่ดีที่สุดแล้วก็น่าน่าจะมีความสามารถในการเอ่อดึง benefit ตรงนี้มามาทำให้เกิดผลกำไรที่ทำให้ดูดีได้เมื่อเทียบกับตัวเพื่อนๆนะคะหลักๆเลยเนี่ยสามตัวแรกนะคะที่ที่จะเป็น big cap แล้วกันนะคะ ซี พี เอ็น ซี พี แอล ซี อาร์ ซี นะคะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ small cap เนี่ยเราก็จะขอ add ทางฝั่งของ ไอ แอล เอ็ม เข้าไปด้วยนะคะโดยหลักๆเลยเนี่ยถ้าเราดูจากชาร์ตตรงนี้ก็เรียกได้ว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงมาในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าเป็น opportunity ในการเข้าไปเอ่อสะสมพวกหุ้นอย่างที่เรา mention ไป ซี พี เอ็น ซี พี แอล ซี อาร์ ซี ตรงนี้ซึ่งเป็น big cap ที่เรามองว่าเอ่อมีคุณภาพนะคะเป็น quality name นะคะแล้วก็เอ่อ valuation เนี่ยลงมาแล้วก็น่าจะช่วยทำให้เอ่อน่าสนใจมากขึ้นในเชิงของ risk reward ในการที่จะเข้าไปซื้อนะคะแล้วก็รวมถึงตัว ไอ แอล เอ็ม ด้วยนะคะ ทีนี้อาจจะมีคำถามนอกเหนือจากธีมเรื่องของมาตรการรัฐบาลเนี่ยมันก็มีเรื่องของเอ่อแน่นอนการพักหนี้ต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรื่องของเอลนิโญด้วยก็เลยมีคำถามเกี่ยวกับตัวเอ่อ Home Construction อย่าง Global Do Home เอ่อมาถึงเราด้วยเหมือนกันนะคะเราก็เอ่อถ้าดูในเชิง valuation เนี่ยเรายัง prefer global มากกว่านะคะก็ดูได้จากในหน้านี้เลยจะเห็นได้ว่าในเชิงของ พี อี ก็ต่ำกว่าตัว Do Home ค่อนข้างมากนะคะในเชิงของ พี อี to growth เนี่ยก็ยังดูน่าสนใจกว่าแล้วก็ถ้าเอลนิโญมาจริงราคาข้าวอย่างที่เราเห็นกันไปแล้วนะคะราคาข้าวก็ปรับตัวสูงขึ้นไปค่อนข้างมากถ้าเอ่อชาวนาเนี่ยเขาขายข้าวได้มากขึ้นมีเงินในกระเป๋ามากขึ้นเนี่ยก็หวังว่าเอ่อเอ่อ รายได้ของเขาที่มากขึ้นตรงนี้มันจะ translate กลับมาเป็นการจับจ่ายใช้สอยในในตัวอย่าง Global ซึ่งมีลูกค้าที่เป็นเอ่อเอ่อเรียกได้ว่าเป็น end consumer แล้วกันค่ะเอ่อประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะในขณะที่ดูโฮมเนี่ยด้วยความที่เขามีลูกค้าที่เป็น project ด้วยนะคะอาจจะเราก็มองว่าอาจจะยังไม่ได้รับผลบวกจากการที่ชาวนามีความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเนี่ยมากเท่ากับฝั่งของ Global นะคะ อันนี้ก็ให้ดูสรุปให้ฟังนะคะว่าในเชิงของ Macro ในในเชิงของเอ่อเอ่อตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ consumption ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอ่อปากท้องของคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะเรียกได้ว่าสองกราฟด้านบนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อเอ่อเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นในเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยเป็นไปในทางที่เป็นบวกเอ่อทำให้คนรู้สึกเอ่อชื่นใจในการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้ามาดูสองชาร์ตด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่า Farm Income เอ่อตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะมีการปรับตัวใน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 เชิงลบนะคะแล้วก็ Household Debt เนี่ยเอ่อหนี้ครัวเรือนเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะคะก็จากชาร์ตทั้งสี่ชาร์ตเหล่านี้ทำให้เราเนี่ยโดยรวมเนี่ยยังชอบเอ่อ Retail ที่มีเอ่อลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่แบบเอ่อเป็นกลางถึงบนแล้วก็มีรายได้ที่มาจากจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวมากกว่านะคะก็เลยทำให้เราเชียร์ ซี พี ออล ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซี แล้วก็ ไอ แอล เอ็ม นะคะ อันนี้ไม่กล่าวถึงไม่ได้นะคะก็เป็นในเรื่องของตัวมาตรการต่างๆของรัฐบาลนะคะก็ list มาให้ดูในมาตรการที่เกี่ยวข้องมากที่สุดนะคะกับเรื่องของตัวการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับปากท้องของของพวกเรานะคะหลักๆเลยที่ที่ที่เห็นแล้วเกิดขึ้นนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดค่าไฟลดค่าดีเซล price นะคะแล้วก็ฟรีวีซ่านักท่องเที่ยวจากจีนแล้วก็คาซัคสถานค่ะก็แน่นอนสองสองด้านบนนะคะเรื่องของค่าไฟแล้วก็ดีเซลที่ลดลงเนี่ยก็มีส่งผลบวกในแง่ของต้นทุนในการดำเนินงานของ Retail โดยตรงด้วยนะคะในขณะที่อีกสี่มาตรการด้านล่างเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคงจะเป็นในแง่การช่วยเพิ่มความสามารถเพิ่ม purchasing power ให้กับคนในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็หวังว่ามันจะช่วย boost ในเชิงของเอ่อรายได้ในเชิงของ Retail Sales Same Store Sales Growth ให้กับค้าปลีกได้นะคะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะมี sensitivity ให้ดูนะคะว่าเอ่อมาตรการที่เรากล่าวไปหน้านี้นะคะมันจะมีผลยังไงกับทางฝั่งของกำไรของ Retail บ้างนะคะเดี๋ยวขออัปเดตคร่าวๆนะคะให้ฟังในเรื่องของเอ่อ Same Store Sales Growth นะคะยอดขายเอ่อเอ่อเอ่อ เดิมของของของเอ่อของตัว Store เดิมนะคะ Same Store Sales Growth นะคะว่าในช่วง สาม คิว ที่กำลังจะมีการประกาศออกมาในในช่วงเดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะโดยรวมเนี่ยมันก็ soft ลงนะคะแต่ไม่ยังไม่อยากให้ตกใจนะคะว่าทำไมเอ่อเอ่อตัว Same Store Sales Growth เนี่ยมันถึงได้ soft ลงเมื่อเทียบกับ คิว สอง ที่ผ่านมาหรือเทียบกับ คิว หนึ่ง นะคะหลักๆเลยปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราดู สาม คิว สองสอง เนี่ยฐาน Same Store Sales Growth สูงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อด้วย ฐานที่มันสูงแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยที่มันค่อนข้างที่จะใกล้ normal stage แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ Same Store Sales Growth เนี่ยมันดูแล้ว soft ลงมาแต่ว่าหลายๆตัวนะคะก็ยังเห็นเป็นบวกอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีบางตัวติดลบเนี่ยแต่ก็คิดว่าค่อนข้างที่จะอธิบายได้นะคะ Global Do Home ก็ปีที่แล้วฐานสูงมากๆนะคะ Home Pro เองก็ปีที่แล้วฐานสูงมากๆเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เข้ามาให้ดูนะคะในเชิงของเอ่อเรามานั่งดูแล้วกันค่ะว่ามาตรการที่เรา ที่รัฐบาลมีการประกาศออกมาเนี่ยดูแล้วน่าจะส่งผลในแง่บวกในแง่ลบยังไงกับเอ่อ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 ผู้ประกอบการค้าปลีกบ้างนะคะมาเริ่มที่อันแรกนะคะอย่างที่เราบอกไปนะคะการลดค่าไฟหรือ even การลดเอ่อค่าน้ำมันดีเซลเนี่ยตรงเนี้ยมันส่งผลดีในแง่ของเอ่อต้นทุนการประกอบการของของค้าปลีกเลยนะคะโดยเรามองว่า ทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าไฟที่ปรับตัวลดลงซึ่ง likely ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะปรับตัวลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าถ้ามองว่าทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมีผลบวกกับตัวกับผลกำไรของค้าปลีกเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่สักประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าราคาดีเซลเนี่ยมันปรับตัวลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะจะมีผลบวกกับกำไรของค้าปลีกปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะแล้วก็คือคือหมายถึงว่าถ้าเทียบกับเอ่อถ้าปีหน้าเนี่ยปีสองสี่เนี่ยดีเซล price มันยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าสามสิบได้นะคะเมื่อเทียบกับเอ่อค่าเฉลี่ยของปีสองสามที่อยู่ประมาณสามสิบสองบาทเนี่ยเอ่อ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันลงอยู่แล้วนะคะตรงนี้เนี่ยก็ on the average ก็น่าจะมี impact ประมาณเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว to to เอ่อกำไรสุทธิของค้าปลีกนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของตัวเอ่อค่าแรงขั้นต่ำนะคะตรงนี้มีทั้งในแง่บวกแง่ลบแล้วกันค่ะแต่ว่าแน่นอนว่าด้วยความที่ค่าแรงขั้นต่ำที่มันปรับขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ประกอบการค้าปลีกจะเห็นได้อย่างรวดเร็วฉับไวมากที่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องของต้นทุนค่าแรงที่มันสูงขึ้นนะคะเอ่อก็เราก็ทำมาให้ดูนะคะในชาร์ตตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเป็นสี่ร้อยบาทนะคะจากสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเอ่อจะส่งผลกระทบในแง่ลบกับเอ่อกำไรสุทธิของ Retail ปีสองสี่เนี่ยถ้าถ้าอ่าน Day วัน สองสี่เลยเนี่ยเอ่อค่าแรงปรับขึ้นจากสามร้อยห้าสิบ average ปีนี้ไปเป็นสี่ร้อยนะคะเราก็มองว่าจะมีผลกระทบในแง่ลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเราอยากจะให้ดูว่าจากมาตรการทั้งหมดอะค่ะมันก็มีทั้งมาตรการที่เป็นแง่บวกและก็แง่ลบนะคะก็อยากจะให้มองรวมๆซึ่งสิ่งที่อยากจะไฮไลท์ก็คือว่าถ้ามองมาตรการโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังมองว่ามันยังเป็นเอ่อเอ่อเอ่อ net ออกมาเนี่ยยังเป็นผลบวกกับ กำไรของของของค้าปลีกนะคะในในเริ่มตั้งแต่ คิว สี่ เลยนะคะแล้วก็เราก็หวังว่าถ้ามาตรการทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้มันต่อเนื่องไปจนถึงปี สองสี่ เนี่ยมันก็น่าจะมีส่งผลกระทบในแง่บวกไปจนถึงกำไรสุทธิปี สองสี่ ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังมองว่ากลุ่มค้าปลีกยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจค่ะโดยมีเอ่อ ซี พี เอ่อ ซี พี เอ็น ซี พี ออล ซี อาร์ ซี แล้วก็ ไอ แอล เอ็น เป็น Top Pick ค่ะ
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเรา และค้นหาคำว่า บัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ